ด้านหลังนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ขึ้น F1 นะครับ ขึ้นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ครับ มันขึ้น F1 นะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันหรือยัง เดี๋ยวเสียบปลั๊กใหม่กัน ทำใหม่นะครับ นี่ครับ ขึ้น F1 ครับ ฮิตาชินะครับผม นี่ครับ 15 กิโลนะครับ เป็นเครื่องใหญ่นะ เดี๋ยวมาลื้อครับ ทีนี้ลื้อนี่ ลื้อด้านหลังนะครับ ถอดปลั๊กก่อนครับผม จะลื้อเครื่องทุกครั้งเราต้องถอดปลั๊กเอาตีนเหยียบเลยกู โอเค เดี๋ยวเรามาถอดกัน เสร็จแล้วก็ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ตัวที่ขึ้น F1 นะครับ มีตัวเดียว นี่ผมนี่ของใหม่นะ โอ้โห อะไรนี่ โอ้พระเจ้าจอร์จนะครับ หนูเข้าซะงั้น นี่ครับ มันกัดขาดหมดเลยเพื่อนๆครับนี่ กัดขาดอะไรลุงตุงนางไปหมดเลยครับ อ้าว ขาดไปหนึ่งเส้นจริงๆด้วยนะครับเพื่อนนี่ มาแต่ไหนเนี่ย นี่ครับเจอแล้วปัญหาครับผม หนูกัดสายขาดครับ อันนี้ก็เจองานหมูครับผม ก็เดี๋ยว เราต่อสายเนาะ เดี๋ยวเราก็ ลองมาเทสอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะตัวนี้ ต่อสายกันครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ก็พันแล้วก็ พันเทปไว้สัก 2-3 ชั้นเนาะ นี่ก็ลองมาเทสดูว่ามีอะไรขาดอีกไหมนะครับ ไม่น่าจะมีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า โอเคไหมนะครับสำหรับเครื่องนี้ มันต้องไม่ขึ้น F1 นะครับ นี่ผมเปิดแล้วนะ แต่มันดังติดๆเฉยๆนะครับ แต่ว่า อ๋อมาแล้วครับนี่ ดูก่อนว่า เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับนี่ เสียงมันเริ่มทำงานครับ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นเวลาปั๊บ ถังมันก็จะ ชั่งกิโลนะครับ ให้เราเห็นว่านี่มัน จะทำงานแล้วนะ อะไรประมาณนั้นนะ ปุ๊บ ตอนนี้มันก็ยังไม่อะไรเนาะ ข้างในหมุนแล้วครับนี่ลุกลุกแล้วลุกลุกแล้วนี่ นะครับ โอเค น่าจะ ขาดเส้นเดียวนะครับสำหรับเครื่องนี้นะ น่าจะส่งลูกค้าได้ในวันนี้เลย นะครับ เพราะว่าอาการนี้ก็ไม่ยากนะ ไปแล้วครับ มันชั่งน้ำหนักแล้วครับผม ก็ประกอบนะครับ ส่งลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะครับ F1 นะครับ เป็นของฮิตาชิ 15 กิโลนะครับ เครื่องใหญ่เลย ก็ส่งลูกค้าได้นะครับ เฟชเชอร์สายขาดนะครับ 40 นาทีเนาะ ปิดครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกถ้ามีประโยชน์กดติดตามกดรูปกระดิ่ง ให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้า ถ้าผมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอะไรอีกก็จะได้นำมาให้เพื่อนได้ดูได้ซ่อมกันแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับตอนพักทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ